สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองตราด จัดโครงการส่งเสริมอาชีพการทำน้ำมันเหลือง และการทำยาดมสมุนไพรให้แก่ครัวเรือนยากจน ตามโครงการช่วยเหลือครัวเรือนยากจน แบบบูรณาการ นางสาววีรยาสารเกต พัฒนาการอำเภอเมืองตราด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองตราด และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมอาชีพการทำน้ำมันเหลือง และการทำยาดมสมุนไพรให้แก่ครัวเรือนยากจน ตามโครงการช่วยเหลือครัวเรือนยากจน แบบบูรณาการเพื่อให้ครัวเรือนเป้าหมายมีอาชีพ สร้างรายได้ให้กับครัวเรือน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองตราด ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด โดยกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย 1. ส่งเสริมอาชีพ และฝึกปฏิบัติการทำยาดมสมุนไพร 2. ส่งเสริมอาชีพ และฝึกปฏิบัติการทำน้ำมันเหลือง 3. การสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ โดยได้รับเกียรติจากนายเกรียงไกร ปัญญาพงศธร นายอำเภอเมืองตราดให้ความรู้แก่ครัวเรือนเป้าหมาย 4. การลงทะเบียนโอท็อป โดยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอเมืองตราด ในการฝึกอบรมครั้งนี้ได้มีการมอบวัสดุ อุปกรณ์ประกอบอาชีพให้แก่ครัวเรือนที่เข้ารับการฝึกอบรม ประกอบด้วยส่วนประกอบและบรรจุภัณฑ์เบื้องต้นในการทำยาดมสมุนไพรและน้ำมันเหลือง เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมสามารถนำไปใช้ต่อยอดในการสร้างอาชีพและสร้างรายได้ สัมมาชีพชุมชนหมายถึงอาชีพที่ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อม และมีรายได้มากกว่ารายจ่าย คือชุมชนที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้วัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อสนับสนุนให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจน แบบบูรณาการตามสภาพปัญหาและความต้องการของครัวเรือนเป้าหมาย ส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ให้กับครัวเรือนต่อไป